รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอแล้วให้ทำแบบฝึกหัดที่ 7.17 หน้า 39 ค่ะ ตัวอย่างโจทย์ปัญหาค่ะ ต้องการสร้างถนนยาว 80 กิโลเมตร ครั้งแรกสร้างถนนได้ยาว 48.75 กิโลเมตร ครั้งที่ 2 สร้างถนนต่ออีก 15.50 กิโลเมตร เหลือถนนที่ต้องสร้างต่ออีกกี่กิโลเมตร ขั้นตอนที่ 1 หาว่าโจทย์ถามอะไร นั่นคือเหลือถนนที่ต้องสร้างต่ออีกกี่กิโลเมตร ต่อมาโจทย์บอกอะไรคะ ต้องการสร้างถนนยาว 80 กิโลเมตร ครั้งแรกสร้างถนนได้ยาว 48.75 กิโลเมตร ครั้งที่ 2 สร้างถนนต่ออีก 15.50 กิโลเมตร แสดงวิธีทำค่ะ บรรทัดที่ 1 ต้องการสร้างถนนยาว 80 กิโลเมตร 80 เป็นจำนวนนับ ทำเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งโดยการเติมจุดทศนิยมและเติม0 2 ตัวต่อท้ายแบบนี้ บรรทัดที่ 2 ครั้งแรกสร้างถนนได้ยาว 48.75 กิโลเมตร นำมาลบกับ 80 ได้คำตอบว่าเหลือถนนที่ต้องสร้างต่ออีก 31.25 กิโลเมตร ต่อมาค่ะ ครั้งที่ 2 สร้างถนนต่ออีก 15.50 กิโลเมตร นำมาลบกัน ได้คำตอบว่าเหลือถนนที่ต้องสร้างต่ออีก 15.75 กิโลเมตร ตอบ เหลือถนนที่ต้องสร้างต่ออีก 15.75 กิโลเมตรค่ะ บ้านวันนี้ค่ะ แบบฝึกหัดที่ 7.17 หน้า 39 ให้นักเรียนแสดงวิธีคิดและหาคำตอบนะคะ เนื่องจากพื้นที่ของเรามีน้อย เราก็จะแสดงวิธีคิดและหาคำตอบ โดยการคำนวณในกระดาษทด สำหรับวิธีคิดค่ะ อ่านโจทย์ค่ะ แอนมีที่ดิน 37.5 ไร่ ต่อมาได้รับมรดกอีก 18 ไร่ แอนปลูกยางพารา 10.75 ไร่ ที่ดินที่เหลือทั้งหมดปลูกปาล์มน้ำมัน แอนปลูกปาล์มน้ำมันกี่ไร่ แปลว่าต้องมี2ขั้นตอน เรามาดูขั้นตอนที่1ค่ะ ขั้นตอนที่1สีฟ้า ใช้แทนที่ดินเดิม ที่แอนมีอยู่ เดิมมี 37.5 ไร่ ต่อมาได้รับมรดกเพิ่ม กี่ไร่คะ กี่ไร่ มรดกได้เพิ่มมาอีก 18 ไร่ ขั้นตอนที่1 เราก็นำมาบวกกัน แปลว่า 37.5 บวกกับ 18 ได้คำตอบเป็นคำตอบว่า เพราะฉะนั้น แอนมีที่ดินทั้งหมดเท่าไหร่ นี่เป็นขั้นตอนที่1 ต่อมาขั้นตอนที่2จากจำนวนทั้งหมดนี้ โจทย์บอกว่า แอนปลูกยางพารา 10.5 ไร่ และที่เหลือทั้งหมดปลูกปาล์มน้ำมัน แสดงว่าเป็นยางพารา 10.75 ไร่ ส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลืออีกทั้งหมด ปลูกเป็น ปาล์มน้ำมัน จำนวนทั้งหมดกี่ไร่ เราทราบแล้วว่าจำนวนทั้งหมดของแอนมีเท่าไหร่ จากการบวกใช่ไหมคะ เราก็นำจำนวนทั้งหมดที่เราบวกแล้วเนี่ย นำมาลบกับ 10.5 ไร่ เดี๋ยวครูโยงเส้นให้แบบนี้นะคะ นักเรียนก็นำคำตอบตรงนี้ ที่เราได้ เอามาบวกกับ 10.5 ไร่ ก็จะได้คำตอบ ว่า ปลูกปาล์มน้ำมันทั้งหมดกี่ไร่ แล้วนักเรียนก็ตอบคำถามค่ะ ตอบ แอนปลูกปาล์มน้ำมัน แล้วก็ไร่ค่ะ คำนวณและตอบคำถามให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ การบ้านค่ะ ข้อที่2 หน้า 39 ให้นักเรียนแสดงวิธีคิด และตอบคำถาม ไม่ต้องแสดงวิธีทำนะคะ แต่ให้ตอบคำถาม และอย่าลืมใส่หน่วย โจทย์ค่ะ แม่ค้าขายไก่ทอดมีน้ำมันสำหรับทอดไก่ 20 ลิตร วันแรกใช้ไป 5.5 ลิตร วันต่อมาใช้มากกว่าวันแรก 1.75 ลิตร 2 วันนี้แม่ค้าใช้น้ำมันไปกี่ลิตรและเหลือน้ำมันเท่าใด เขียนได้แบบนี้นะคะ วันแรก ใช้น้ำมันไป 5.5 ลิตร วันที่2 ใช้น้ำมันไปมากกว่าวันแรก 1.75 ลิตร ของเดิมมีอยู่ 5.5 ลิตร ดังนั้นวันที่ 2 ก็คือ 5.5 บวก 1.75 ได้คำตอบ ว่าเป็นเท่าไหร่ เราก็จะมาหาต่อในขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 คือ น้ำมันทั้งหมด ที่แม่ค้ามี ทั้งหมด มีน้ำมันอยู่ เท่าไหร่คะ โจทย์กำหนดว่ามีอยู่เท่าไหร่ 20 ลิตร ใช้ไปในวันแรกแล้ว 5.5 ลิตร นี่คือวันที่ 1 ต่อมาวันที่ 2 ใช้ไปอีก เท่าไหร่คะ เอาคำตอบที่เราได้มาใส่ แล้วเราก็นำมาลบกับ 20 ลิตร ก็จะได้คำตอบ ตอบ 2 วันนี้ แม่ค้าใช้น้ำมันไปกี่ลิตร และเหลือน้ำมันกี่ลิตรค่ะ อย่าลืมนะคะ ขั้นที่ 2 ให้เอา 20 ตั้ง แล้วลบด้วยวันที่ 1 และวันที่ 2 ก็จะทราบปริมาณน้ำมันที่เหลืออยู่ค่ะ และพบกันคลิปถัดไปค่ะ